กินข้าวแล้วตีกัด นะกัดกินข้าวแล้วตี
กินข้าวแล้วตีกัด นะกัดกินข้าวแล้วตี
ร้อย
พ่อสรุปยอดเท่าไหร่คะ ยังเหรอเดี๋ยวบอกหนูด้วยนะเดี๋ยวจะซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่
บ่ได้นะแจ๊
สองร้อยสามร้อยไหน แล้วเอานับให้เบิร์ด
ให้ได้ให้
เอาคนเดียวลอตเตอรี่ นับก่อน ไม่มีนะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้าร้อยห้า ร้อยร้อยห้า
ฟักทองมีอีกบ่นะ ฟักทองมีอีกเปล่า
ห้าบาท
เออ หมดแล้ว
เอาไปมาเก่งก็เซฟจังดื้อครับเพราะมันบ่คงกับผม
โอ้
มันบ่เนี่ยคงกับผม
อืม
มันมันก็มันอยู่แต่มันบ่เนี่ย
อืม มีแค่มีแค่สองลูกของเจ้าของมีแค่สองลูก
เอาไปให้ตาเก่งโอ้แซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บจังคือแกงใส่ไก่
หกพันเอ้ยหกพันหนึ่งร้อยสี่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบอ๋อหกพันสี่ร้อยสี่สิบนะจ๊ะทุกคน
สี่สี่ศูนย์
หกพันสี่ร้อยสี่สิบ เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ ชาวบ้านไปแห่ขบวนพระเวสสันดรตามหมู่บ้านมานะคะ ก็ได้เงินที่ ชาวบ้านหมู่บ้านต่างๆร่วมกันบริจาคเข้ามา ใน ในงานบุญพระเวท เทศมหาชาตินะคะ ก็พระเวสสันดรชาดกที่เป็น ที่เป็น
ถ่ายลงเฟซนี่เป็นลงปัจจัยหมดนะ
อ่าได้ หกพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ ก็เป็นก็เป็น
จะไปอีกจะไปอีกห้าสิบ
อ่าอ่าอ่า
จะไปอีกห้าสิบ
อ่าอ่ามามาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มอีกห้าสิบ
อ่าเป็นเป็นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบนะจ๊ะใช่ไหม
เออ
เป็นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ใช่ใช่อ่าหกพันสี่ร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ
หาตังค์ก่อนนะตังค์แบงค์ห้าสิบ
ก็เป็น เป็นเอ่อเป็นเงินบริจาคจากทานน้ำใจของชาวบ้านเอ่อตำบลน้ำก้อนะคะ ของวัดเมืองใหม่พัฒนาที่ได้ร่วมบุญ งานบุญสืบสานประเพณีบุญพระเวท เทศมหาชาตินะคะ แห่งวัดเมืองใหม่พัฒนาก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่ร่วมทำบุญมาด้วยนะคะ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ